Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi there, welcome back to English class with me, Teacher Mariam. How are you today? The first, I'm gonna ask you a question. What day is today? What day is today? นักเรียนรู้ไหมคะว่าวันนี้วันอะไร Today is Wednesday. Today is Wednesday. วันนี้คือวันพุธใช่ไหมคะ Have a nice Wednesday morning. The next, we're going to move our lesson. Let's go.
สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง prepositions นะคะ prepositions คืออะไร ภาษาไทยเราเรียกว่าคำบุพบทนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่า prepositions ก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ prepositions ก็คือคำที่ใช้ทำหน้าที่เชื่อมคำวลีเข้ากับคำอื่นๆในประโยค เพื่อบ่งบอกถึงสถานที่ เวลา ตำแหน่ง ทิศทาง และอื่นๆ เพื่อให้ประโยคได้ใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ preposition ในวันนี้ที่เราจะเรียนเป็น preposition ที่บอกถึงตำแหน่งต่างๆนะคะ เรามาดูว่ามีคำว่าอะไรบ้าง วันนี้นะคะ ไปดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งคือคำว่า in สะกดด้วยคำว่า in อ่านว่า in นะคะ คำที่สองเลยค่ะ on o n อ่านว่า on โอเค the next one under under u n d e r ต่อไปเราไปดูความหมายของ3คำนี้เลยค่ะ in I n ครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นหนังสือกับกระเป๋า ครูอยากจะถามถึงตำแหน่งของหนังสือค่ะ นักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมคะว่าหนังสืออยู่ตรงไหน หนังสืออยู่ในกระเป๋านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า in แปลว่าในนั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่สอง on o n on นักเรียนดูในภาพนะคะ ในภาพเป็นที่เย็บกระดาษใช่ไหมคะ เราเคยเรียนแล้วนะคะคำนี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า stapler ใช่ไหมคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าที่เย็บกระดาษอยู่ตรงไหน อยู่บนโต๊ะค่ะเพราะฉะนั้นคำว่า on หมายถึงบนนะคะ ข้างบน มันบอกว่าที่เย็บกระดาษนี้มันอยู่ข้างบน บนอะไรเอ่ย อยู่บนโต๊ะนะคะ คำที่สามค่ะ ให้นักเรียนสังเกตสุนัขค่ะ คำนี้ สุนัขอยู่ตรงไหนคะ สุนัขอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหมคะ นอนหลับอยู่ใต้โต๊ะ คำนี้ก็คือคำว่า under ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรารู้ความหมายของคำว่า in on under ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ เราจะใช้คำว่า in on under ในการแต่งประโยคภาษาอังกฤษได้อย่างไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยครูอยากจะให้นักเรียนจำคำนี้ไว้นะคะคำว่า is ที่แปลว่าอยู่นะคะ is สะกดด้วย is นะคะ มันแปลว่าอยู่นะคะคำนี้เป็นคำกริยา เราจะเอาคำว่า is นี้มาใช้ในการแต่งประโยคครั้งนี้ด้วยนะคะ ดูภาพแรกเลยนะคะ ภาพแรกนักเรียนเห็นหนังสือ หนังสือภาษาอังกฤษ เราเรียกว่า book ใช่ไหมคะ B O O K book หนังสือสีแดงภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรเอ่ย สีแดงภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ สีแดงก็คือ red นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะเขียนว่าหนังสือสีแดงคำว่าสีแดงจะอยู่ข้างหลังคำว่าหนังสือ แต่ภาษาอังกฤษค่ะ red จะอยู่ข้างหน้าคำว่า book red จะอยู่ข้างหน้าของคำนามนะคะ สีในภาษาอังกฤษเราจะเขียนไว้ข้างหน้าของคำนามเสมอ หนังสือสีแดงเราก็เรียกว่า red book ถ้าสีฟ้าเราก็เรียกว่า blue book นะคะ หนังสือสีแดงอยู่ตรงไหนคะนักเรียน อยู่ในกระเป๋า ถ้าหนังสือสีแดงอยู่ในกระเป๋า ข้างในเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ในแปลว่าภาษาอังกฤษก็คือ in นั่นเอง เราจะบอกว่าหนังสือสีแดงอยู่ในกระเป๋า ภาษาอังกฤษเขียนได้ดังนี้ค่ะ The red book is in the bag. The red book is in the bag. ก็หมายถึงหนังสือสีแดงอยู่ในกระเป๋านั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปก็เหมือนกันเลยนะคะ ที่เย็บกระดาษใช่ไหมคะ ที่เย็บกระดาษเราเรียกว่า stapler ใช่ไหมคะ เราเคยเรียนไปแล้วนะนักเรียนอาทิตย์ที่แล้วคำว่า stapler ก็คือที่เย็บกระดาษ มีสีอะไรคะ สีดำ ก็แปลเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า black stapler คำว่าสีดำจะอยู่ข้างหน้าของคำว่า stapler นะคะ ภาษาอังกฤษสีจะอยู่ข้างหน้าของคำนามนะคะ เราจะบอกว่าที่เย็บกระดาษสีดำอยู่บนโต๊ะ เราจะเขียนเป็นประโยคภาษาอังกฤษดังนี้เลยค่ะ The black stapler is on the table. The black stapler is on the table.
In, on, under, in. The yellow folder is in the bag. On. The blue computer is on the table. Under. The pink marker is under the chair.
การบ้านของเรานะคะ ด้านล่างนี้นะคะ Look and write use in on or under ให้นักเรียนดูภาพข้างล่างแล้วก็ใช้คำว่า in on under ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ดูตัวอย่างข้อที่1นะคะ นักเรียนเห็นเหยือกน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในเหยือกน้ำ มีชื่อคำศัพท์ไว้แล้วนะคะ J U G อ่านว่า jug jug ก็คือเหยือกใส่น้ำนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ก็คือ the bug is ตัว bug ตัวแมลงนะคะ มีตัวแมลงอยู่ในอะไรคะ in the jug เขาใช้คำว่า in ใช่ไหมคะ อยู่ข้างในก็ต้องใช้คำว่า in in the jug ส่วนข้อ 2 the ball is ลูกบอลอยู่ยังไงคะ กับตัวหมูนะคะ หมู pig อ่านว่า pig นะคะ จะใช้คำว่า in on under จะใช้ตัวไหนดีคะ ตัวที่ 3 ก็เหมือนกัน the cat is the cat นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ cat ก็คือแมว แมวอยู่ตรงไหนคะ กับเตียงนอน เตียงก็คือคำว่า bed คำว่า bed the cat is ใช้คำว่า in on under ใช้คำไหนคะ ต่อไป the four ข้อที่ 4 the notebook is notebook หนังสือใช่ไหมคะ หนังสืออยู่ตรงไหนของกล่องคะคำว่ากล่องให้คำศัพท์ไว้แล้วนะคะ box box ต่อไปข้อ 5 ค่ะ The rabbit is rabbit ก็คือกระต่ายใช่ไหมคะ กระต่ายอยู่ตรงไหนของโต๊ะคะ ต่อไป 6 นะคะ the toy the toy ก็คือของเล่น the toy is ของเล่นอยู่ตรงไหนของโซฟา ให้นักเรียนเลือกใช้ให้ถูกต้องนะคะคำว่า in on under นะคะ แล้วหลังจากคำว่า in on under ที่นักเรียนใส่แล้วก็ใส่ชื่อคำศัพท์ของตำแหน่งนั้นไว้ข้างหลังด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับแบบฝึกวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ If you finish your work ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว don't forget to submit to me in the Line group. อย่าลืมส่งการบ้านมาให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Goodbye, see you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.